สวัสดีค่ะ แจกสูตรทำแล้วรวยกับผลิตภัณฑ์ตราเดชา วันนี้ขอนำเสนอเมนูข้าวผัดซอสกะปิหมูหวาน เมนูที่ตามหามานาน ข้าวสวยผัดคลุกเคล้ากับซอสกะปิจนเข้ากัน ก่อนเสิร์ฟคู่กับหมูหวานชิ้นโตๆสุดชุ่มฉ่ำบีบมะนาวนิด ซอยพริกขี้หนูใส่หน่อย รับรองว่าอร่อย กินเพลินเข้ากันสุดๆ จานเดียวไม่พอแน่นอนค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ใส่ซอสกะปิตราเดชาของเราลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดให้ซอสกะปิหอมนะคะ จากนั้นใส่ข้าวสวยลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดี เสร็จแล้วตักพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาทำหมูหวานกันต่อเลยค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยหอมแดงซอยลงไปผัด เสร็จแล้วใส่หมูสามชั้นลงไปผัด จนหมูเริ่มสุก ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันให้หมูของเราด้วยนะคะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าค่ะ แล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป คนให้เข้ากันค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเริ่มแห้งและข้นขึ้นค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ เมนูข้าวผัดซอสกะปิหมูหวาน ก็คล้ายๆกับข้าวคลุกกะปินะคะ แต่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเตรียมเครื่องเยอะๆ ไปลองทำตามกันดูนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ทำอาหารให้หอมอร่อย ต้องผลิตภัณฑ์ตราเดชาเท่านั้นค่ะ